สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว
การทำภาพปะฉีกแล้วก็ติดดอกไม้ค่ะ
เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ
อ๋อเราก็จะมีภาพดอกไม้นะคะ
ใบ แล้วก็ใบเนี้ยค่ะ
เอาค่ะเราก็ต้องฉีกฉีกให้มันเล็กๆก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
อีกเราจะเอาดอกไม้สีแดงใช่ไหมคะเออฉีกเล็กๆเลยค่ะ เออฉีกให้มันเล็กๆเลยนะคะเออเอากองไว้นี่นะคะ ฉีกสีแดงเล็กๆไว้ตรงนี้ เออฉีกฉีกฉีก อืมอ่ะฉีกช่วยกัน ฉีกเยอะๆเลยเพราะว่าดอกไม้เราเยอะนะคะ ถ้าสีฟ้าเราก็จะฉีกไว้ที่สีฟ้านะคะอ่ะอันนี้สีแดงนะคะ อ่ะสีแดงอ่ะฉีกช่วยกันช่วยกัน
ทำไมต้องอยู่กลุ่มสีฟ้าสีแดง
อ่าฟ้านี่ ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ
ฟ้าบู
ฟ้าบูแดงล่ะคะ
แดงเล็ก
อ๋อเรามีใบไม้ด้วยใบไม้สีอะไรคะ
เขียวกิน
เขียวกรีนโอเคค่ะ
เราจำสีได้หมดทุกอย่างนะคะ
โอเคค่ะ
ในกล่องนี้
โอเคค่ะโอ้สีฟ้าหนูฉีกได้แล้วค่ะอ่ะเอาตรงนี้อีกมาอันนี้เขียวอะไรคะ
กิน
เขียวกรีนเอาไว้ติดอะไรคะ
ไว้ติดรูปภาพที่ใบไม้
เอาใบไม้ค่ะอ๋อ อ่า ตอนนี้เราต้องฝึกฉีกกระดาษฉีกกระดาษ
จะให้มันเสร็จเร็วๆ
ค่ะอยากให้มันเสร็จเร็วๆก็ฉีกเร็วๆอ่าเสร็จแล้วอันนี้เราสีอะไรคะอ่ะชี้กันนี่สีแดงอะไร
เสร็จแล้ว แดงเล่ฟ้าบู
ฟ้าบลูเขียวอะไร
กิน
กรีนโอเค
ฟ้าบู
กลม อืม อืมทาเฉพาะในวงกลมก่อน อืม อ่าในวงกลมโอเคได้ละอ่ะตั้งไว้ก่อน อ่าเอาสีฟ้าค่ะแตะสีฟ้า
มันโดนมือหนู
ไม่เป็นไรแตะสีฟ้ามาเลย มันเออแตะสีฟ้ามาแตะ แตะ พอแตะลงไปมันก็จะหลุดเองโอเคเอาสีฟ้ามาค่ะ เออสีฟ้ามาแตะ เอาสีฟ้ามาแตะมาเออ โอเค ดอกไม้เราเอาไว้ทำอะไรบ้างคะ
โอซาพา
โอเคเอาแตะค่ะ โอ้ยสวยๆ อืมใกล้จะเต็มแล้วค่ะโอเคค่ะเสร็จเร็วๆ
ให้เสร็จเร็วๆ
เออใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ โอเคอีกหนึ่ง อ่ะอีกหนึ่ง อันอ่ะตรงนี้ตรงนี้ อ่ะสีฟ้าค่ะนี่ตรงนี้ค่ะ
มันนี่ไม่ใช่สมอเลนแดงเลย
เออแดงเล็กโอเคค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยกาวมันแห้งหรือยัง
แห้งแล้วมั้ง
นี่นี่ตรงนี้ลุงเออสีฟ้าตรงนี้ ชึบ โอเค very good อ่ะทากาวเพิ่มค่ะ
ทานิ้วตัวเองได้ไหม
ไม่ได้เอา เอาใบก่อนเหรอคะใบสีเขียวเหรอคะ โอเคค่ะ โอเค ข้างนี้ด้วย
คันยังทำไม่เสร็จเลย
อืม อืม อืมโอเค ช่วยโอเคค่ะเราได้ก้านแล้วอ่ะสีเขียวค่ะติดเลย อืม เดี๋ยวเอามาติดตรงนี้มันก็เออเดี๋ยวมันก็จะออกเองค่ะมาเอามาติดก่อน อืม อ่ะติดตรงนี้ก่อนอืมติดตรงที่มีกาวโอเค อืม อืม โอเคโอเคโอ้แบบนี้แหละ เอามาเอามาเอามาเอาสีเขียวมาติดค่ะ เอาเร็วเออสีเขียวติดใบโอเคติดตรงนี้แหละเออใบติดตรงนี้ เออโอเคสีเขียว อ่ะ เร็ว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  เร็วไปเดี๋ยวจะมีรางวัลนะคะเขียวกรีน อะไร สีแดงใช่ไหมคะทีนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเรียน มนุษย์โจม มันยอดมาก
เออโอเคผสมสีกันเอาฟิวด้วย ผสมสีกัน อืมไปเอามาใส่ เอาผสมสีเลยค่ะสวยดี เอาสีสิคะ เอออ่ะเดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว เออเอามานี่ไงตรงนี้ เออจิ้มเออจิ้มไปให้มันโดนกาว
เนี่ย
เออเอามาเอามาใส่เอามาใส่ให้ครบ เต็มหรือยัง
ค่อยขี่ป่างงาม
โอเคอันนี้ตรงนี้เออโอเคไม่ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ว้าว เรียบร้อยหรือยังคะไปนะกดไลค์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มา